ระยอง
แมนทางมาตาพุทธ
ครับผม
อย่าลืมไปส่งทางทีมงานนำ
ครับก่อนกลับอีสานและกันครับไปรอบนี้ก็ที่ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในรูปแบบผลงานการแสดงหน้าเวทีมาพอพี่พ่อน้องรอบหน้าพี่น้องก็จะได้เบิ่งในรูปแบบใหม่แปลงใหม่
ครับผม อ่ะ บัดที่นี่เข้าสู่บรรยากาศความมวลซื่นส่งมอบงานก่อนล่ำ เย้
เอาวินาทีสุดท้ายพี่น้องครับมวนน้ำกันเด้อ โอ้น้องอายเส้นเสียได้ต้องขออำลา จากปนาเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขง
เอาสวยแต่ใจไม่มั่นคงเหมือนน้ำโขงไหลลงสอบฝั่งสวนยาผู้น้อยเหลือจะไม่เชื่อน้ำความคนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนา ขอไว้พรให้เจ้าสู่ประตูวิวาคนเพียงงานนางพาอยู่ที่เมืองน้ำป่า เอามีนามีการพิธีไปเตือนน้องยาของเจ้าบ้านบ้านในเมืองมันเปิดรอรับแฟนน้ำมันเป็นแสนมันเปิดไว้เพื่อเจ้าขึ้นคนเสาพนักกินรับเก่ามันปวดเราเหลือทีมันเอาใครเดี๋ยวนี้ที่เป็นสั่งสังลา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 แล้วนาคนเคยรักกันเคยจำนั้นเสียงอ่อนอ่อนระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราวันนี้สู่เขาหัวใจเราก็เลี้ยวกดสู่ ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเคียงคู่พี่กับน้องมองสวนยา โอ้ยได้ลามางามผัวแพงก่อนน้องในบางแขนเขาใจสอดตอนเขาอีลอยเสียงอีง่อยอ่อนอ่อนอ่อนจอกคนหัวใจดอกจะว่าเขาหรือไม่บัดนี้ไปคือจะไกลเสียแล้วที่กับพ่อแก้วไกลประเทศฝรั่งยังไปนี่ติดไปเกเราเดินฟัง จะฟังลำเดือนจะเดือนลาบลา ต่อไปนะเหมือนนางฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าคืนอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายใจดำเอาท้ายรถหันไปสาลากลา ฟ้าร้องฟ้าฝนฝั่งโกงอำพา ที่นี้เคยมาอยู่เป็นประจำวันนี้มาจอบช้ำโบกมือสั่งฝั่งโค้งสวนยา น้ำฝนมาไหลห้ำนาน้ำฝนมาไหลห้ำนาทั้งน้ำตาของไอ้พี่เมื่อเหมือนสายฝนมืดครึ้มใจอะไรแห่งว่ามึงโบกมือส่งลาสาวน้องกายน้องเจ็บแต่จะทำกินที่ใด มันแสนเจ็บใจ แค่เด่นน้อง
ยาวไปยาวไป ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี
ออกพรรษาสิมาขอ คนเคยว่าหัวใจใส่วันทำได้ เมื่อสาวที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ไอ้พาไปนั่งหน้า ที่วัดโพไทย จากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้เฟซไอ โทรหาทุกวันเหมือนวันนั้นได้หา มาเงียบหายหรือวาย ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกยังบอกบอกให้น้องไว้ตั้งท่าตัวไอ้ฮักก็ตัวให้น้องตาตัวไอ้ฮักก็ตัวให้น้องตาบอกว่าจอยบอกควรวิสัยไอ้จบกันแต่ไม่มีวันลาไม่ใช่ทำตาหน้าใสว่าไปไม่เจ็บแค่ใจไม่พอท่านละสา พอทิ้งสัญญา ขอเสียงคนมาม่วนนะจ๊ะ ต้องนั่งตามรอนั้นพอออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จึงบอกมาดวงที่ทายน้องรอ ฟ้าคืนนี้หัวใจ นั่งบอกฟังคนที่น้ำตาแล้วน้ำตาหนอง เสียงคนโทรรอ ไอ้บอกมาตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกยังบอกบอกให้น้องไว้ตั้งท่าตัวไอ้ฮักก็ตัวให้น้องตาตัวไอ้ฮักก็ตัวให้น้องตาบอกว่าจอยบอกคนวิสัยไอ้จบกันไปแต่ไม่มีวันลาแค่ทำตาหน้าแสงฟังไปไม่แพ้แค่ใจไม่ออกท่านสา พอทิ้งสัญญา
เต้ยลาพี่น้องคนยังหลาย
จากก้อยชาลินี ฝากโลกสปอร์ตดี ฮอตดี้ทวีศักดิ์
เมื่อพ้นทางตันอย่าดันทุรังเลยนะ ย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีที่ก็เป็นทุกข์ใจ ผู้ชายคนนั้นมันใจจากไปแน่นอนอยู่ทวนอ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกลแต่โปรดทำใจอย่าไปคืนดี ที่ท่าว่าเธอคนเขาสินี้เขาเป็นตาที่ท่าว่าเธอคนเขาสินี้เขาเป็นตาเป็นผู้หักหักหักกันผู้นั้นมีไม่ใหญ่สองตกเป็นรองแน่นอนผู้เจ้าตกเป็นเป้าเขาเยี่ยมเอาจากคนที่นั่นแต่ไม่จังลาบอที่นี้ยังรอที่เคยแต่เคยทำลายที่คอยเผาให้จากใจก่อนไปลำลายยอมรับว่าเคยกดเครื่องและแค้นกันดาเราเจ้าจากมาในการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นเดินเข้าต่อความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใยเห็นเธอคืนคมความแค้นก็ลาลบไปแต่ของนางไม่คิดทำลายซ้ำ ยังเรือบ้างเป็นความสุขสันต์เห็นเจ้าเสียทางเรือบ้างเป็นความสุขสันต์เห็นเจ้าเสียทางภาวนาสุขดีแก่นก็ลังมีแต่ตั้งใจห่วงคนดีปัญหามีขึ้นหาทางแก่ก่อนทำแย่สิขอเป็นคนซอยเป็นที่ห้อยเกิดสารไปส่งหา เมื่อเขาทำลายยังมัวเสียใจเลยนะ ย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักคืนเมื่อเขาให้เป็นสำรองน้องอย่าฝืนที่เตรียมใจยืนน้องคอยน้องคืนน้อง เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมใจซอยหาทางแก่เตรียมผ้าแพร่เช็ดแก้มแก้มหมดของร้อนคนจนเตรียมต้อนรับน้องเตรียมความคืนต้องนะเสียเวลากับเขามาบ้างมาผูกรักของเราจนไป พี่เตรียมหัวใจ อภัย น้อง ขอบคุณรางวัลน้ำใจหนาเวทีและก็รางวัลน้ำใจออนไลน์ครับ เอายาวกันต่อครับผม
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณเจ้าของสถานที่ ที่เอื้อเฟื้อ เป็นความหมายว่าลาก่อน ลาก่อนลาก่อน บ่นานนอกปะกอนไอสิท้องกลับคืนมา ไอหากเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่หรอกนะ ขวัญใจของน้องบ้างนะอย่าได้โศกาเลยนะ ขอเลย ก่อนจากเจ้าไป ขอฝากไว้ แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่ จักหน่อยทอดไปจักหน่อยให้นานนานหน่อยเด้อจอมวัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจที่แฟนใหม่ ไปจากกัน คงอีกไม่นานรอตาหวานอายที่มา ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ ตามเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่กับ ผู้ดูแล มอบหมายเวลาให้กับทีมงานได้ทำการแสดง สำหรับค่ำคืนนี้ครับผม ขอ เอฟ ซี แฟนๆทุกท่านนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ม่วนหลายพี่น้อง
ขอบคุณมาลัยน้ำใจ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอ เอฟ ซี ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ครับทุกคน เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขภาพแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนเด้อ ขอพี่น้องร่ำรวยเงินทอง ประกอบธุรกิจการงานใด ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา จง